สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ อาจารย์หงส์ภาวนาพบกับพระอาจารย์ตี๋นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อยอด เรื่องคลิปของ ความรู้สึกของคนที่แฟนตายจากไปนะครับ หลังจากที่แฟนเก่าผมเนี่ยได้ได้ตายจากไปละ เมื่อปลายเดือนตุลาคมปีห้าห้านะครับ แฟนผมจากไป ก็ผ่านมาแล้วประมาณสองเดือน ก็หลังจากนั้นก็เป็นวันที่สามสิบ ธันวาคมปีห้าห้านะครับ ในตอนเช้าเนี่ยผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน จะไปจะไปที่ร้านนะครับ ระหว่างทางก็ได้แวะกินอ่าร้านเจนะครับ ร้านเจร้านประจำ ก็กินร้านนี้ก็ เป็นประจำเกือบทุกวันนะครับ หลังหลังจากที่แฟนผมเสียไป ผมเดินเข้าไปที่ร้านก็เห็น พระรูปหนึ่งนะครับ นั่งนั่งอยู่ที่ร้าน ก็เดินก้มหัวผ่านท่านไป ก็เข้าเข้าไปสั่งข้าวข้างในร้านนะ ขณะที่กำลังทานข้าวอยู่นะ เจ้าของร้านเจก็ บอกผมว่า น้องๆ วันนี้พระอาจารย์ตีมานะ อยากรู้อะไรถามท่านได้เลย ท่านเก่งมาก ผมก็ กินข้าว กินกินเสร็จละ <coughs> ผมก็เดินไปหาท่านเลย ก็ยกมือไหว้ครับ ยกมือไหว้ กราบนมัสการครับ แล้วก็ นั่งนั่งเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆท่าน นั่งนั่งตรงลากเก้าอี้ท่านนั่งอยู่ฮะ ก็ลากเก้าอี้ ลากเก้าอี้มานั่ง นั่งสองหน้าท่านเลยอะ <laughs> ก็แบบ ห้าวๆหน่อยนะ แต่ผมผมก็ให้ความเคารพเนาะ ก็ถามท่านว่า ตาทิพย์เป็นยังไงครับ โอ้โห <laughs> ถามอย่างอย่างแรกนะ สงสัยมานาน ตาทิพย์เป็นยังไงครับ ผมก็ตอบให้ไปแล้วนะ เอ่อ ท่านก็ไปย้อนดูเนาะ คลิปที่มีชื่อว่า ตาทิพย์มองเห็นอะไรได้บ้าง ผมอธิบายไปแล้ว ตอนที่พระอาจารย์ตีเล่าเล่าให้ฟัง แล้วก็ผมก็ถามเรื่อง อ่า ของแฟนที่เสียไปนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้ถามท่านว่า ที่มาของเชื้อไวรัสที่ทำให้แฟนผมเสียเนี่ย มันมาจากไหน ท่านก็สามารถไป ฟังรายละเอียดได้ในในคลิปที่แล้วนะครับ และต่อมาผมก็ถามท่าน ถามเรื่อยๆนะ ผมถามว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วครับ ท่านก็ตอบว่า อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ กำลังรอคำพิพากษาอยู่ อ่ะ รอ รอคำพิพากษา ก็คือคนที่ตายเนี่ย เขาก็จะโดนล็อกไว้อยู่ในที่ที่หนึ่ง ไปไหนไม่ได้นะ แล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะมี อ่า ยมทูตมารับ ถ้า ถ้าหมดกรรมนะ แต่ถ้าได้บุญก็อาจจะไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องลงไปข้างล่าง เพื่อพิพากษา แต่ผมผมแปลกใจนะ ก็คือแบบตอนที่เราไปเอาศพออกจากห้องชันสูตรก็ก็ทางของเราเวลา เอ่อมีมีใครเสียชีวิตที่โรงพยาบาลท่านจะส่งจะจะถูกส่งไปที่สวนดอกนะ สวนดอกเพื่อชันสูตรแล้วก็ เราก็ไปรับไปรับออกมา ไปรับศพออกมา ตอนที่ไปรับศพออกมาเนี่ยเขาจะมีการอัญเชิญวิญญาณเนาะญาติก็บอกว่า เออให้กลับบ้านนะจะไปจัดงานศพที่บ้านก็ก็เชิญไป ผมก็งงว่าเอ้า ผมก็ถามท่านนั่นแหละว่าเอ้าทำทำไม วิญญาณถึงไม่ไปอ่ะเขาเขาอัญเชิญไปแล้ว ท่านก็บอกว่าก็มันชอบเชียงใหม่อ่ะมันเลยไม่อยากกลับบ้าน ผมก็เออเข้าใจแล้ว แต่ท่านก็สอนวิธีการฝึกสมาธิด้วยกสิณให้ผม ก็ไปย้อนดู <laughs> ตามคลิปเรื่องอ่าวิธีการฝึกกสิณเพื่อให้มีฤทธิ์ และให้สำเร็จฌานหนึ่งถึงสี่ ก็ไปย้อนดูนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากฝึกสมาธิ แต่ขั้นตอนการฝึกกสิณที่ท่านสอนผมนะครับไม่ก็คือ ท่านไม่ให้ใช้อุปกรณ์อะไรเลย ท่านก็ให้ผมหลับตา หลับตานึกอะไรก็ได้ให้มันเป็นวงกลมนะก็ให้ค้างภาพนั้นไว้ พอหายก็ลืมตาหลับตานึกใหม่ ท่านก็บอกมาว่า จะหลับตาหรือลืมตาอีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ไม่ต้องไปสน ให้ทำไปเรื่อยๆ ผมก็นั่งคุยกับพระอาจารย์ตีเนี่ยตั้งแต่สิบโมงเช้าครับจนถึง สี่โมงเย็นเลยนะ ถามทุกอย่างถามสนั่นอะ <laughs> อะไรที่ผมเคยสงสัยบนโลกเนี่ย ตั้งแต่อะไรอะตั้งแต่ผีปีศาจพญานาค สวรรค์นรกยันมนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ ผม ไล่ถามท่านหมดอะ ก็ครั้งที่สองนะครับที่ หลังจาก ที่ได้รู้ว่า แฟนของท่านเนี่ยเคยเสียไปถึงสามคนผมก็ ศรัทธาศรัทธาท่านมาก ผมก็ขึ้นไปหาท่านที่วัด วัดท่านอยู่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะ ท่านก็ ไม่ค่อยรับแขกนะ <laughs> ถ้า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 ใครไปก็ หรือรู้จักก็ไปกันสามสี่คนพอนะ เพราะว่าท่านค่อนข้างจะเก็บตัวท่านจะรู้นะว่าถ้ามาเป็นหมู่เนี่ยท่านหนีเลยนะปิดกุฏิเลยนะปิดกุฏิหนีเลยอ่ะไม่อยู่อ่ะ ผมก็ไปกับเจ้าของร้านเจนะครับขึ้นไปถึงประมาณสิบโมงเช้า จากในเมืองเชียงใหม่ไปก็ ชั่วโมงกว่าๆนะถ้าถ้าซิ่งอ่ะถ้าซิ่งก็ประมาณชั่วโมงนิดๆถึงละ ผมก็นั่งถามท่านตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มอ่ะ <laughs> จนดึกเลยอะกลับ ก็ทางร้านเจเขาก็เขาก็ใจบุญนะครับ ก็ให้ผมเต็มที่ <laughs> เอาจนกว่าจะพอใจนะ ครั้งที่สามขึ้นไปตอนเก้าโมงเช้านะครับ ถามจนถึงห้าโมงเย็นอ่ะ ท่านท่านไล่กลับ <laughs> พอละวันนี้ คำถามนะผมมีมากมายก่ายกองนะ ผมมานึกดูตอนนี้นะ ผมงงเหมือนกันอ่ะ ถามอะไรไปเยอะแยะ เออ แล้วใช้เวลาอะไรในขนาดนั้นอ่ะ ใช้เวลามากขนาดนั้นเลยเหรอ ถามอะไรไร้สาระมากเลย พอถามเสร็จท่านตอบปุ๊บมีคำถามใหม่ผุดออกมาทันทีถามต่อถามต่อเรื่อยๆนะ ก็คือเหมือนแบบว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่เคยมีใครตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้เราได้เลยอะ เออ แต่พอมีมีท่านเนี่ยมาตอบให้ก็ถามแหลกลานเลยนะ ท่านก็บอกผมว่า เอ่อ เราไม่ตำหนิหรอกที่มานั่งถามอะไรแบบนี้เนี่ย พอสมัยเรามาบวชใหม่ๆ แล้วก็ถามหลวงปู่แว่นแบบนี้แหละ <laughs> ก็ถามหลวงปู่เหมือนกัน อ่า ก็ใจบุญนะ ท่านก็เมตตานะ ก็บอก ครั้งที่สี่นะครับ ขึ้น ขึ้นไปหาท่านที่วัดอีกรอบ ผมเตรียมคำถามไปแล้ว จะถามเหมือนเดิม ท่านบอกเลย พอแล้ว เราให้โอกาสถามได้แค่สามครั้ง หลังจากนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเราจะไม่ตอบ โอ้โห <laughs> เสียใจนะ เตรียมคำถามไปอีกละ ก็จะถามสนั่นเหมือนกัน ทันทีเลย ท่านก็บอกว่า เอ่อ ที่ ที่เล่าให้ฟังเนี่ย ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการฝึกปฏิบัติ ท่านก็บอกผมตั้งแต่นี้ไปนะ อยากรู้อะไรให้จดใส่สมุดไว้ จดเอาไว้เลย อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้จดไป แล้วก็รีบฝึกให้ถึงฌานสี่ ถึงฌานสี่เสร็จ ไปดูเลยตามที่จดไว้ หรือว่าตามที่เราเคยพูด เคยเล่าให้ฟังก็ได้ ว่าที่เราเล่ามาเนี่ย มันมีจริงไหม แล้วก็ไปดู ไปดูให้แน่ใจ ก็สามครั้งนะครับ เจอกับพระอาจารย์ตี๋ ท่านก็เป็นสายปฏิบัติเนาะ หลวงปู่แว่นก็เป็นสายของหลวงปู่มั่นเนาะ ท่านจะย้ำกับลูกศิษย์เสมอนะครับว่า หนึ่งวันเนี่ย มียี่สิบสี่ชั่วโมง เราขอแค่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ให้ทุกๆวันเนี่ย ลูกศิษย์ทุกคนนั่งสมาธิเพียงแค่วันละห้านาทีเท่านั้น ก็คืออะไร หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าตีเป็นนาทีก็เอาหกสิบเข้าไปคูณใช่ไหมครับ หนึ่งวันก็จะมีหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนาที ท่านขอห้านาทีอะ ห้านาทีนะ อย่ามาอ้างว่าไม่มีเวลา อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที หายไปแค่ ห้านาทีก็เหลือเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย สามสิบห้า นาที โอ้โห ท่านนี่มีเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะแยะ ห้านาทีจะทำที่ไหนก็ได้ครับ ตื่นนอนหรือก่อนนอน หรือเวลาพักทำงาน สามารถทำได้หมด ใหม่ๆท่านก็ สมมติที่ทำงานนะก็ตั้งเวลาเลย ตั้งนาฬิกาปลุก ครบห้านาทีท่านก็นั่งสมาธิ ไหนก็ได้ นั่งในห้องน้ำก็ได้ ถ้าอยู่ที่ทำงานน่ะ ไปเข้าห้องน้ำก็นั่งทำสมาธิไป ที่ไหนก็ได้ได้ทั้งนั้น ขอให้แค่วันละอย่างน้อยห้านาทีนะ ต่อมาท่านก็ชี้มาให้ผมนะ ชี้มาเลย ท่านพูดว่า เรานะ หลังจากนี้ จะต้องล่วง จะต้องล้ม และล้มแบบสุดๆ ล้มจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วถึงจะกลับมามีใหม่อีกครั้ง และจงจำคำนี้ไว้ว่า เก่งแพ้ เฮง โอ้โห ผมตกใจนะ ก็ในในใจก็ ก็ไม่ ไม่เชื่อ ไม่ค่อยเชื่อนะ ที่ท่านพูดนะ เพราะว่าธุรกิจตอนนั้นผมขายดีนะ ขายดิบขายดีมากเลย จะเจ๊งได้ไงอ่ะ ก็ ก็คิดไว้ในใจแบบนั้น ท่านก็พูดอีก เรานะเก่ง เก่งแทบจะทุกอย่าง ในเรื่องของการวางแผนการค้าขายการพูดกับผู้คนน่ะ แต่ต่อให้เก่งระดับไหนก็แพ้ความเฮง ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ในช่วงขาลงเนี่ย ทำอะไรมันก็ลงนะ จะเก่งมาจากไหนมันก็ลงนะ ใครที่บอกว่า ชีวิตนี้ข้าลิขิต มัน ผู้นั้นเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้ามันบอกว่า ชีวิตมันอะลิขิตได้อะ ก่อนที่มันจะเกิด ทำไมมันไม่ลิขิตตัวเองให้ รวยกว่าทักษิณนะ จะมานั่งทำงงทำงานโดนกดหัวใช้เป็นลูกจ้าง ทำไม <laughs> ท่านก็บอกประมาณนะ ชีวิตคนเราเนี่ย มัน มันเหมือนมีหนังสือเล่มหนึ่งอะ ซึ่งเขียนจบแล้วล่ะ จบแล้วล่ะ ว่าชีวิตเราเป็นยังไง เราก็แค่ ทำตามในหนังสือนะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเท่านั้นเอง ก็หลังจากที่ท่านบอกผมนะว่า ว่าผมจะล้มอะ ผ่านไปสามปี ร้านเจ๊ง <laughs> เจ๊งจริงๆครับ <laughs> เจ๊งไม่พอเป็นหนี้อีก ล้าน ล้านกว่าๆนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ ไว้จะมาอัดคลิปเล่าให้ฟังนะครับ ว่า ว่าเจ๊งเพราะอะไร ก็มาดูประวัติของพระอาจารย์ตี๋นะครับ ท่านก็เรียนจบ วิศวกรรม วิศวกรรมศาสตร์นะ ผมจำไม่ได้ว่าไฟฟ้าหรือเครื่องกลนะ สมัยที่ท่านเรียนจบใหม่ๆเนี่ย ท่านมีคติประจำใจว่า วัดไม่เข้า เจ้าไม่ไหว้ เอาตีนเตะเจ้าที่ ก็เตะแล้วก็ประกาศประกาศท้าเลยว่า ออกมาให้ดูอะไรประมาณนี้นะ สมัยวัยรุ่นนะ เพราะตอนนั้นท่านก็คิดว่าอะไร วิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ได้นะ ท่านไปเที่ยวทีนะ กินเหล้าตั้งแต่ สามวันสามคืนจนถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะ ไปเที่ยวกินเหล้ามาทั่วประเทศไทยนะ มีแค่สามจังหวัดชายแดนใต้นะที่ยังไม่เคยไป นั่นไปมาหมดละ ก็ก่อนที่ท่านจะมาบวชนะครับ วันหนึ่งท่านก็ได้ไปเจอเพื่อนอยู่ที่กรมป่าไม้เนาะ เพื่อนท่านบอกว่า ไปด้วยกันไหม วันนี้จะไปยิงเหรียญของหลวงปู่แว่น ชาวบ้านบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ขลังมาก ปืนยิงไม่ออก ท่านก็เหรอ โอ้ยมันจะจริงเหรอ ไปครับลองไปกับเพื่อน เอาปืนไปนะ ปืนไปกันเองนี่แหละ ไปถึงปุ๊บท่านก็ลองยิงเลยนะ ใส่กระสุนเข้าไปนัดหนึ่ง เอาเหรียญเอาเหรียญวางแล้วก็ยิง ปรากฏว่าปืนแป๊กนะครับ ปืนปืนอะไร เก้ามมหรือเปล่าที่มันใส่แม็กอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าว่าเท่าไหร่ แต่แต่เป็นปืนที่ใส่แม็กแล้วก็ยิงไม่ใช่ลูกโม่นะ ใส่แม็กแล้วก็ยิงแป๊กแป๊กไม่ออกนะ แล้วก็เลยมันมันมันขัดลำกล้องหรือว่ายังไงนะท่านก็เลยถอด ถอดแม็ก ถอดแม็กออกมา แล้วก็เอาปืนเอาลูกกระสุนออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า ปัง กระสุนปืนออกนะครับ พอท่านลองหลายรอบแล้วมันมันมันยิงไม่ออกจริงๆอ่ะ ท่านเดินเข้าไปหาหลวงปู่แว่นเลยครับ ขอบวชเลย คืออยากพิสูจน์อ่ะทำทำไมมันยิงไม่ออกอ่ะ แปลกไหม <laughs> บวชเพราะเพราะเพราะปืนยิงไม่ออกนะผมก็เออคือคือคนจริงเขาแบบเขาไม่น้ำลายนะเขาแบบไม่เชื่ออะไรเขาลงไปเลยลงไปพิสูจน์เลยจริงไม่จริงไม่ใช่แบบโลกโซเชียลเหมือนเราใช่ไหมไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออยู่อย่างนั้น ก็หลวงปู่แว่นนะครับ ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ตอนนั้นท่านอยู่วัดถ้ำพระสบายจังหวัดลำปางอำเภอแม่ทะ ในตอนนี้ท่านก็ละสังขารเข้านิพพานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่า อ่า สมัยเรียนจบวิทย์วะเนี่ย ก็เชื่อแต่วิทยาศาสตร์เท่านั้นครับ หลวงปู่แว่นก็ให้พระอาจารย์ตีเนี่ยฝึกกสิณไฟนะ พระอาจารย์ตีฝึกได้สามวันเองนะ ท่านทะลุฌานสี่เลย โอ้โห ตอนท่านเล่าให้ฟังผมตกใจมากนะ ผมฝึกมาสิบกว่าปีเนี่ย กว่าจะเข้าฌานสี่ได้นะ เพิ่ง เพิ่งเข้าได้ไม่นานเนี่ย ฌานสี่อ่ะ โอ้โห เอาเป็นเอาตายเลยนะ นึกถึงตอนที่ฝึกมาทั้งหมดนี่แทบอ้วกอ่ะ โอ้โห โหดร้ายมาก พระอาจารย์ตีสามวัน ฌานสี่ อาจารย์วรพัฒน์ก็เล่าให้ฟัง บวชสิบสามวันก็ฌานสี่เหมือนกัน โห ผมอิจฉาเหมือนกันนะตอนนั้นนะ ครูบาอาจารย์เล่า เล่าสมัยสำเร็จให้ฟัง บรรลุฌานสี่ให้ฟัง แต่พอมาดูอายุแล้วเป็นไงครับ พระอาจารย์ตีกับพระอาจารย์ อ่า กับอาจารย์วรพัฒน์ตอนที่สำเร็จฌานสี่ก็สี่สิบกว่าแล้วนะ เยอะเหมือนกันนะ กว่าจะเข้าถึงศาสนาพุทธ แต่ผมเนี่ย ยี่สิบกว่ามาได้ตอนสามสิบกว่าๆก็ ก็โอเคอะ <laughs> มีเวลาฝึกหลังจากท่านอีกตั้งสิบกว่าปีนะ ก็ตามหลังอยู่สิบกว่าปีก็ ก็โอเค ยังหนุ่มอยู่ ในช่วงที่พระอาจารย์ตีกำลังบวชอยู่นะครับ ก็ทางน้องของท่านก็ไปทำอะไรไม่รู้นะ ผม ผมลืมไปละ จนเป็นหนี้อยู่หกล้านนะครับ และจะถูกยึดบ้าน ธนาคารก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเอาหมายมาแปะไว้ที่บ้าน ท่านก็สึกออกมาเนาะ สึกออกมาเพื่อ เพื่อมาเคลียร์หนี้ ตอนเจ้าหน้าที่แบงก์เอา เอาหมายมาติดเนี่ย ท่านก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า ติดไปเถอะ ยังไงบ้านหลังนี้ก็ขายไม่ออกหรอก <laughs> ท่านก็บอกว่าตอนนั้นท่านอธิษฐานจิตไว้ครับ ว่าไม่ให้บ้านหลังนี้ถูกขาย บ้านของท่านนะทำเลดีมากนะ อยู่หน้าโรงเรียนดังในจังหวัดลำปาง โดนหมาย หมายแบงค์ติดมาสองปีอ่ะ ขายไม่ออกอ่ะ โอ้โห จนท่านหาเงินไปปิดได้อ่ะ จากเป็นหนี้หกล้านนะ ท่านเคลียร์ภายในหกปีครับ เคลียร์หมดแล้วก็กลับไปบวชใหม่ แล้วท่านก็เลยบอกผมว่า เราเป็นหนี้เขาขนาดนี้ เรายังเคลียร์ได้เลย ดอกเบี้ยที่เราเจอน่ะโหดมากนะ เดือนหนึ่งหลายหมื่นบาท ของเราไม่กี่แสนน่ะ ทำไมเคลียร์ไม่ได้ แล้วท่านก็เล่าอภินิหารให้ฟัง ก็ท่านก็บอกว่าการเพ่งเพื่อให้ปืนขัดลำกล้อง เวลาเขาเขาเล็งปืนมาจะยิงใช่ไหม เราก็เพ่ง เพ่งใส่ปืนน่ะ ให้ปืนมันยิงไม่ออกอ่ะ ท่านบอกว่ามันง่าย มันไม่ต้องลุ้นอะไรเลย แต่ตอนที่ แว่นน่ะ ตอนนั้นน่ะมีเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำถนนอะไรสักอย่างนะ แล้วมีคน เสียผลประโยชน์อ่ะ ก็เอาปืน เอาปืนมายิงหลวงปู่แว่นที่ ที่ตรงที่ทำถนนนะนะ พระอาจารย์เล่าให้ฟัง พระอาจารย์ตีเล่าให้ฟัง หลวงปู่แว่นทำไงครับ เขายิงมาปั้ง หลวงปู่แว่นเอาจีวรน่ะ จีวรรับกระสุนน่ะ กระสุนยิงมาจีวรรับปุ๊บกระสุนตก ตกลงข้างล่างอ่ะ โอ้โห พระอาจารย์ตีเห็นคาตาเลยนะ นั่งดูนะ ท่านก็บอกว่า โอ้ เราไม่กล้าลองแบบนั้นหรอก เพราะว่า ถ้า ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันพลาดทีกระสุนเข้าล่างเลยนะ ก็หลวงปู่ทำ ทำให้ดูนะครับ ก็คงประมาณว่า โอ้ แค่ แค่เพ่งให้ปืน ปืนขัดลำกล้อง ง่าย ง่ายไป <laughs> เอาจีวรรับโชว์เลย ก็พระอาจารย์ตีท่านก็ ฝึกกสิณไฟนะครับ เก่งในเรื่องของกสิณไฟ การแก้คุณไสย การถูกผีเข้าอะไรต่างๆเนี่ย ไปหาท่านได้เลย <coughs> เคยมีคนมาถามท่านว่านะ ท่าน ท่านเหาะได้ไหม ท่านตอบว่า เราเหาะไม่ได้อะ แต่ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำอะ หาเราไม่เจอก็แล้วกัน ท่านก็บอก บอกไว้ประมาณนี้ สมัยก่อนนะครับ พระอาจารย์ตีนะเคยไปรอต้อนรับหลวงปู่เกษมเนาะ หลวงปู่เกษมก็ลำปาง สายกสิณไฟ มี มีคนบอก บอก พระอาจารย์ตีว่าหลวงปู่เกษมเนี่ย เดินแบบไม่มีรอยเท้าเลยนะ แล้วตอนนั้นที่ไปนั่งรอก็เป็นพื้นเป็น เป็นดินเนาะ พระอาจารย์ตีก็ปัด ปัด ปัด ปัดให้มันเรียบ พอหลวงปู่เกษมเดินมา ท่านก็จ้องดูนะ จ้อง จ้อง จ้องดูเลย ท่านเดินผ่านไปปุ๊บ พื้นไม่เป็นรอยเท้าเลยนะ ที่ผมเคยได้ยินมาก็เหมือนกันนะ คนที่ฝึกกสิณไฟนะ เวลา เวลาเดินจงกรมเนี่ย มันจะลอยนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นอะ แต่ แต่ก็ครูบาอาจารย์เขาก็เล่ามา มัน มันจะลอยประมาณคืบหนึ่งนั่นแหละ เดินจงกรมแบบลอยได้นะ ยังทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไว้ทำได้จะมาเล่าให้ฟัง แต่อีกนานนะ โอ้โห พลังจิตระดับนั้นน่าจะ ต้อง สกิทาคามีอนาคามั้งถึงจะทำได้ ไม่รู้ว่าระดับฌานสี่จะ จะทำได้หรือเปล่านะ <coughs> เดินจงกรมแบบลอยๆเนี่ย ก็ หลวงปู่เกษมนะครับ เรื่องเล่าของหลวงปู่เกษมก็ พวกลูกศิษย์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย สงสัยมากเลย หลวงปู่เกษมชอบไปเข้าห้องน้ำนะ เมื่อก่อนจะเป็นห้องน้ำข้างนอกใช่ไหม ห้องน้ำวัดอะแล้วจะเป็น หลังคาจะลอยๆอะ ก็คือไม่มีอะไรปิด สามารถปีนขึ้นไปส่องดูดูดูข้างบนได้ หลวงปู่เกษมเมื่อไหร่ก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เข้านานนานมากนะ ลูกศิษย์ก็เลยไปแอบส่องดูครับ ไปส่องดูในห้องน้ำ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่นะ เออ ไม่เห็นหลวงปู่ในห้องน้ำนะ แต่พอออกมาเสร็จสักพักหลวงปู่เดินออกมาจากห้องน้ำนะ โอ้โห ลูกศิษย์งง ก็ทั้งพระอาจารย์ตีเนาะ หลวงปู่เกษม แล้วก็หลวงพ่อเปลี่ยนนะครับ วัดป่าอรัญญาวิเวกเนี่ย สามท่านนี้ก็ สายกสิณไฟทั้งหมด จุดไฟได้นะครับ มีตาทิพย์มีหูทิพย์หายตัวกันได้ทุกองค์อ่ะ สามองค์เนี่ย ก็ เวลาลูกศิษย์ของพระอาจารย์ตีเนี่ย ไปเจอแบบใครโดนของโดนอะไร ต่างๆ ก็จะพามาให้ท่านแก้เนาะ ตอนที่อะไรอ่ะ พวกลูกเทพดังๆเนี่ย โอ้โห แห่เอามาเต็มวัดเลยนะ <laughs> ยกมายกมาให้ท่านแบบเต็มแล้วไม่เลี้ยงละไม่เลี้ยงละ ท่านก็ทำลายไปหลายตัวเลยนะ มาในช่วงยุคนั้น โอ้โห เทพดังระเบิดเลย ท่านก็บอกอีกว่าครับว่า ถ้าเป็นลูกศิษย์ท่านอ่ะ ถ้าผีมีผีอะไรมาก่อกวนอ่ะ ไม่ว่าจะโดนทำของใส่หรือว่า ผีติดมาจาก ที่ไหนแล้วมาเกาะเราเนี่ย ท่านให้บอกบอกผีไปเลย ตอนเนี้ย เราเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ตีแล้วนะ อยากได้อะไรเนี่ย ให้ไปบอกพระอาจารย์ตีเลย พระอาจารย์ตีบอกชอบมากเลยพวกผีๆเนี่ย <laughs> ก็ก็เลยไม่ค่อยกลัวผีนะตอนตอนที่เป็นลูกศิษย์ท่านนะ แล้วก็พระอาจารย์ตีนะครับก็ชื่นชมหมอปลานะ ท่านก็ท่านก็สายประมาณประมาณหมอปลาท่านก็เล่าว่า ตอนที่ท่านสำเร็จฌานสี่แล้วนะครับ ท่านก็เห็นละพวกเจ้าทรงที่นี่ที่นี่ที่นี่ของปลอมเนี่ย ท่านจะไปบุก บุกร่างทรงนะจะพาพวกที่เป็นแบบ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยท่านท่านเส้นใหญ่อยู่ตอน ตอนตอนนั้นนะนะ แล้วก็พวกนี้มันหลอกเอาเงินชาวบ้านอ่ะ แต่หลวงปู่แว่นก็ห้ามไว้นะห้ามไว้ไม่ไม่ให้ยุ่งมันเป็นกรรมของเขาเนาะเดี๋ยวจะมีคนมาจัดการเขาเองเราเราอยู่เฉยๆดีกว่าเราเป็นผู้รู้ ไม่ต้องเข้าไป แก้อะไรทั้งนั้นเห็นอย่างเดียว ท่านก็บอกว่า ถ้าเราเป็นฆราวาสนะ เราก็อยากจะทำเหมือนหมอปลานั่นแหละ แต่เสียดายเราเป็นพระก่อน เป็นพระก็ไปไล่ผีแบบนั้นไม่ได้นะ ก็ผิดศีลของท่านมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ท่านก็บอกครับ บอก บอก จะบอกตลอดเลยล่ะ ถ้าตอนเรามาบวชเนี่ย <coughs> ก็เพื่อเข้านิพพานเท่านั้นครับ จะสำเร็จเป็นอรหันต์เท่านั้น เราไม่ได้อยากได้ยศได้ตำแหน่งอะไรนะ ถ้าเราอยากได้ยศได้ตำแหน่งนะ เราเนี่ยว่าที่สสจังหวัดลำปางนะ แล้วอย่ามาเรียกเราว่าหลวงพี่หลวงพ่อ อะไรเจ้าอาวงอาวาสอะไรสักอย่างนะ เรา เราไม่เอายศ ให้เรียกเราพระตีพอ เพราะว่าเราไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อะไร ถ้าเราอยากมีเงินมีทอง ป่านนี้เราไปแบกท่อขาย เซ็นแก๊กเดียวเราได้เงิน สามสี่หมื่น แล้วเราจะมาบวชทำไม ท่านก็บอกมาอย่างนี้นะ เงินที่แบบญาติโยมมาทำบุญเนี่ย ท่านก็เอาไปใช้เนี่ยสร้างวัดสร้างนั่นสร้างนี่ แจกให้คนไม่มีกินบ้าง เนี่ยอะไรประมาณนี้ท่านก็ ท่านก็บอกให้ ก็จบแล้วนะครับ เรื่องของพระอาจารย์ตี ก็ถ้าผมได้ทำคลิปอะไรแล้วเนี่ย สมมติจะทำคลิปอะไรสักอย่าง แล้วนึก นึกเรื่องที่ท่านเล่าให้ฟังได้เนี่ย ผมก็จะมาสอดแทรกในคลิปต่างๆครับ เพราะว่าผมถามท่านไปเยอะมาก <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าถามอะไรไปบ้างเนี่ย โอ้โห มานั่งนึกนึกไม่ออกนะ เดี๋ยวพอเราเขียนสคริปต์ไปเดี๋ยวมันก็จะนึกออกเองแล้วก็จะเอามาสอดแทรก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่า ที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่า ในที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีคน inbox inbox เข้ามาทาง อ่า แฟนเพจหงส์ภาวนาครับ ก็มาถามเรื่องปฏิบัติธรรมต่างๆครับ ก็ ก็มาสอบถามได้นะครับ ผม ผมสามารถตอบได้ทุกสายอะ <laughs> เอาง่ายๆ ท่านติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำสมาธิก็พิมพ์รายละเอียดทาง inbox แล้วก็ถามผมได้เลยครับ ผมยินดีตอบให้นะ ถ้า ถ้าผมว่างนะ ก็จะตอบให้ไวที่สุด สำหรับวันนี้นะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ